สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับมะนาวแซ่บใน EP ที่ 190 นะคะ ห่างหายไปนานสำหรับการทำคลิปนะคะ คุณลูกค้า อันนี้เป็นการกลับมาอีกครั้งหลังจากหลายเดือนเลยเนาะที่เราไม่ได้ทำนะคะ เป็น EP ที่ 190 นาวมีเสื้อให้ชมทั้งหมด 30 ตัวแล้วกันนะคะ คุณลูกค้าอาจจะทำเป็นแบบนี้นะ จันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเรามาไลฟ์สดกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเสื้อตัวไหนที่คุณลูกค้าชอบนะคะ สามารถแจ้งเป็นรหัสสินค้ามาได้เลย ระหว่างรายการที่ 1 จนถึง 30 นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ คุณลูกค้านะ เสื้อที่เอามาลงคลิปนะคะ ก็จะเป็นเสื้อที่เคยออกในไลฟ์สดแล้ว แต่ว่ายังไม่มีเจ้าของนะคะ ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาท ไปจนถึง 100 บาทไม่เกินนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะได้เจอเจ้าของที่แท้จริงนะ ลูกค้าจะได้ดูละเอียดมากขึ้นยิ่งกว่าไลฟ์นะคะ คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ รายการที่1นะคะ คุณลูกค้ารายการที่1ค่ะ ตัวนี้นะคะ รอบอกอยู่ที่ 4648 อก 46 48 ค่ะ กระเป๋าสองข้างใช้งานได้จริงนะคะ ความยาวอยู่ที่ 26 อก 46 48 ยาว 26 ค่ะ ถ้าลูกค้าชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์รายการที่1ค่ะ รายการที่1ตัวนี้เอาไป 30 บาท รายการที่1เด้อ30 บาท ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่2คุณลูกค้ารายการที่2ค่ะ ตัวนี้นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 4244 ค่ะ ความยาว 24 เป็นโพลีเอสเตอร์ อก 4244 ยาว 24 เป็นผ้าโพลีค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่2นะคะ ราคา 50 บาท รายการที่2 50 บาทค่ะ ต่อไปค่ะคุณลูกค้าเป็นรายการที่3นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้รายการที่3 สภาพคือสวยใหม่กริบเลย ตัวนี้รอบอกอยู่ที่ 40 42 ค่ะ เป็นไซส์เล็กนะ อก 40 42 ความยาว 29 คุณลูกค้า ตรงคอประดับตกแต่งไปด้วยลูกปัดแบบนี้นะคะ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของเลยนะคะ แล้วก็สภาพดีไม่มีตำหนินะคะ กระดุมนะ แถมกระดุมเขายังเป็นแบบอย่างเงี้ย ลูกค้าเขาเรียกว่าอะไรนะ กระดุมเป็นเพชรอะค่ะ สวยทุกเม็ดนะคะ สวยทุกเม็ดไม่มีตำหนินะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ค่ะ Made in USA นะคะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่3ค่ะ ราคา 100 บาท รายการที่3ราคา 100 บาทนะคะ คุณลูกค้า ต่อไปเป็นรายการที่4ค่ะ รายการที่4ตัวนี้ค่ะ แขนเป็นแขน5ส่วนคุณลูกค้าเชิ้ตนะคะ เป็นเชิ้ตคอปกนะ รอบอก 4648 ค่ะ อก 4648 ความยาว 27 เป็นโพลีเอสเตอร์ผสมไนลอนนะคะ แขน5ส่วนนะคะ แต่ว่าตรงคอเขาจะมีตำหนิตรงนี้นิดนึง ได้หลุดเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานลูกค้าขอคุณที่รับคนลูกค้าที่รับได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ สภาพทั้งตัวคือใหม่นะคะ มีปัญหาแค่ตรงนี้เล็กน้อยตามที่แจ้งเนาะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบแล้วก็รับได้ในสภาพน้องนะคะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 4ค่ะ รายการที่4ราคา 50 บาท รายการที่ 4 50 บาทค่ะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 รายการที่ 5 ค่ะ ตัวนี้รอบอก 5254 แขนเป็นแขน 5 ส่วน คุณลูกค้าแขน 3-5 ส่วนหรือเปล่า อก 5254 ความยาว 27 เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ เอาไปไว้ใส่เล่นใส่สบายๆนะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 ราคา 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 6 นะคะ คุณลูกค้า รายการที่ 6 ตัวนี้ค่ะ เป็นเสื้อแบบอารมณ์ฮาวายนะคุณลูกค้านะ ตัวนี้รอบอกอยู่ที่ 5658 ค่ะ ความยาว 28 เป็นคอตตอนผสมเลยอนนะคะ เนี่ยด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคุณลูกค้ากระดุมมีครบทุกเม็ดค่ะ สภาพใช้ได้เลยกระเป๋าด้านหน้าใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นะคะ คุณลูกค้าราคา 80 บาท รายการที่ 6 80 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 7 รายการที่ 7 นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้นะ รอบอกจะอยู่ที่ 48 50 ความยาว 26 เป็นผ้าซิลอก 48 50 ยาว 26 เป็นผ้าซิลค่ะ ถ้าลูกค้าชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 7 นะคะ ราคา 80 บาท รายการที่ 7 ราคา 80 บาท สภาพผ้าดีนะคุณลูกค้า อันนี้สีเขียว แล้วก็มีเชือกผูกหลังได้นะ มีเชือกผูกข้างหลังได้แบบนี้นะ ลูกค้าตัวนี้ถ้าชอบพิมพ์รายการที่ 7 มานะคะ รายการที่ 7 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 8 รายการที่ 8 สีม่วงตัวนี้คุณลูกค้าจริงๆเขารีดสวยนะ แต่ว่าเขายับเพราะว่าโดนทับจากเสื้อตัวอื่นๆนะคะ ตัวนี้นะคะรอบอกจะอยู่ที่ 48 50 อก 48 50 ยาว 29 เป็นคอตตอนค่ะ แขนสั้นแบบนี้คุณลูกค้าอันนี้คือสภาพดีมากๆนะคะ อก 48 50 ค่ะ ยาว 29 เป็นผ้าคอตตอน ถ้าลูกค้าชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 8 นะ รายการที่ 8 ราคา 80 บาท รายการที่ 8 80 บาท คุณลูกค้า ต่อไป ตัวนี้นะเป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 รอบอก 4244 อก 4244 นะคะ ตรงนี้เป็นผ้ายืดนะ ความยาวจะอยู่ที่ 33 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 9 นะคะ เอาไป 50 บาทพอ รายการที่ 9 นะคะ 50 บาท ตัวต่อไปนะคุณลูกค้าตัวต่อไปเป็นรายการที่ 10 รายการที่ 10 ค่ะ ตัวนี้เป็นของสตูดิโอ1940 คุณลูกค้า ตัวนี้รอบอก 60 62 ค่ะ ความยาว 31 เป็นโพลีเอสเตอร์ อก 60 62 ยาว 31 เป็นผ้าโพลีคุณลูกค้าสภาพดีและสวยมากนะ แขนคุณลูกค้าเป็นแขนยาว แต่ถ้าไม่ชอบยาวคุณลูกค้าพับขึ้นได้นะ ตัวนี้ถ้าลูกค้าชอบนะคะ พิมพ์มาได้เลยเป็นรายการที่ 10 นะ รายการที่ 10 ค่ะ ขออนุญาตปล่อยอยู่ที่ 80 บาท รายการที่ 10 ราคา 80 บาทนะคะ ตรงนี้คุณลูกค้าพิมพ์รหัสสินค้าเป็นรายการที่ 10 มาได้เลยนะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 11 รายการที่ 11 สีดำแบบนี้คุณลูกค้าแขนเขาเป็นแขนกระดิ่งนะคะ แล้วก็มีสายผูกโบด้านข้างได้แบบนี้นะคะ สีอาจจะฟุ้งนิดนึงเนาะในคลิปนะ แต่ว่าสภาพคือสีไม่ drop อันนี้คือเทียบมือหนึ่งแล้วก็ใหม่มากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์รายการที่ 11 นะ รายการที่ 11 ตัวนี้รอบอกอยู่ที่ 48 50 อก 48 50 ความยาว 30 เป็นโพลีเอสเตอร์ อก 48 50 ยาว 30 เป็นผ้าโพลีนะคะ ถ้าชอบตัวนี้นะพิมพ์มาได้เลย รายการที่ 11 ราคา 80 บาท รายการที่ 11 ราคา 80 บาทนะคะคุณลูกค้า ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 12 รายการที่ 12 คุณลูกค้าดูนะคะ ตัวนี้สวยสีขาวนะคะ เสื้อเขาจะบางนิดนึงคุณลูกค้า เพราะฉะนั้นอาจจะต้องใส่ชุดชั้นในหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ชุดชั้นในทรงสปอร์ต หรือใส่เป็นเสื้อซับในเพิ่มเข้าไปนะคะ คุณลูกค้ากันโป๊เนาะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ ไซส์ตามเสื้อ 2XL ค่ะ รอบอกเขาจะอยู่ที่ 52 54 ความยาว 31 เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ เป็นเสื้อแขนยาว ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ค่ะ พิมพ์มาได้รายการที่ 12 รายการที่ 12 ราคา 80 บาท รายการที่ 12 80 บาท น้องสวยมากๆนะลูกค้าแต่เสียดายจังเลยทำไมยังไม่มีใครแบบว่ายังไม่มีเจ้าของเนาะยังไม่มีใครชอบน้องนะคะอ้าวต่อไปเป็นเชิ้ตอีกแล้วลูกค้าเชิ้ตคอปกสวยๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรายการที่ 13 รายการที่ 13 ค่ะ ตัวนี้รอบอก 48 นะคะ 46 48 ความยาวอยู่ที่ 29 เป็นเลยอนผสมโพลีเอสเตอร์นะคะ แขนสามารถพับปรับขึ้นมาได้แบบนี้นะ แขนพับปรับไซส์ได้อย่างนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ 13 ค่ะ 80 บาท รายการที่ 13 80 บาท นาขออนุญาตโน้ตนิดนึง รายการที่ 13 80 บาทนะคุณลูกค้า แล้วก็ตัวต่อไปเป็นไซส์เล็กค่ะ อันนี้หุ่นเท่านาวใส่ได้ หุ่นเท่านาวใส่ได้ เป็นรายการที่ 14 นะคะ รอบอกอยู่ที่ 38 40 อก 38 40 ความยาว 25 ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 14 ราคา 50 บาทพอ รายการที่ 14 50 บาท ผ้าสวยนะคุณลูกค้า หุ่นเท่านาวใส่ได้นะตัวนี้นะ รายการที่ 14 นะคะ 14 โอเค ต่อไปเป็นรายการที่ 15 ลูกค้าขารายการที่ 15 เสื้อยืดของแฟชั่นโนวานะคะ ตัวนี้ผ้านิ่มนะคะ ลูกค้า อกอยู่ที่ 4648 นะ ตัวนี้เป็นรายการที่ 15 อก 46 48 ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 31 อก 46 48 ยาว 31 ถ้าลูกค้าชอบตัวนี้นะ พิมพ์รายการที่ 15 ค่ะ เอาไป 50 บาท รายการที่ 15 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 16 คุณลูกค้ารายการที่ 16 ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็สวยมากเช่นกันแต่ยังไม่มีเจ้าของเลย อกอยู่ที่ 4648 นะคะ ตรงเอวสามารถผูกโบได้แบบนี้ อก 4648 เอวผูกโบได้แบบนี้ค่ะ เสื้อเขาเป็นแขนยาวนะคะ คุณลูกค้า เป็นแขนยาวแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ พิมพ์มาได้รายการที่ 16 นะ รายการที่ 16 ราคา 80 บาท รายการที่ 16 นะคะ รายการที่ 16 80 บาท ต่อไป เป็นรายการที่ 17 รายการที่ 17 ตัวนี้เป็นสีม่วงอ่อนๆ คอปกลูกค้า อก 4648 ค่ะ รอบอก 4648 สภาพกริบเลยนะ กระเป๋าด้านหน้าสองฝั่ง ใช้งานจริง ใช้งานได้จริงทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เป็นแบบซ่อนกระดุมแบบนี้ลูกค้า สวยตำหนิไม่มีนะคะ สภาพกริบมากเลยลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ อก 4648 ยาว 28 ถ้าลูกค้าชอบตัวนี้นะ พิมพ์รายการที่ 17 รายการที่ 17 นะคะ เอาไป 80 บาท รายการที่ 17 80 บาท 17 เนาะลูกค้า เดี๋ยวนาขออนุญาตเอาลงก่อน ก็ต่อไปค่ะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะ แบบเลื่อมๆนะ ใครที่ชอบแบบฟุ้งฟิ้งนะคะ ตัวนี้เป็นรายการที่ 18 เด้อ รายการที่ 18 รายการที่ 18 ตัวนี้นะคะ รอบอกจะอยู่ที่ 48 50 อก 48 50 ค่ะ เขาเป็นชั้นๆอย่างนี้นะลูกค้าขาเอาไว้ใส่ออกงานกลางคืนนี่คือเลิศเลยนะ แต่งหน้าเก๋ๆแล้วก็ใส่ออกแสงนะ แบบเลิศนะคะ ไว้ออกงานราตรีงานกาล่าดินเนอร์นะคะ อก 48 50 ความยาว 26 เป็นโพลีนะคะ ถ้าลูกค้าชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 นะคะ ราคา 80 บาท รายการที่ 18 80 บาท ต่อไปเป็นเสื้อไซส์ใหญ่ตัวนี้ก็ยังไม่ออกไม่มีเจ้าของเลย เป็นรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 รายการที่ 19 ค่ะ ตัวนี้รอบอกอยู่ที่ 5456 ค่ะ อก 54 56 ยาว 31 เป็นผ้าคอตตอน เนื่องจากว่าสภาพผ้าเขาดีมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นเสื้อยืดนะคุณลูกค้านะเราขออนุญาตปล่อยรายการที่ 19 นี้อยู่ที่ 80 บาท รายการที่ 19 80 บาทนะคะ ท่านใดที่สนใจก็พิมพ์รหัสสินค้ามาได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตหาเสื้อลูกค้าดูอีกนิดนึง แล้วก็ต่อไปเป็นแขนกุดคุณลูกค้าตรงนี้คือมีคอแบบนี้นะ ตัวนี้นะคะเป็นรายการที่ 20 นะคะ สีเขาออกเป็นสีส้มคุณลูกค้า รายการที่ 20 ดูด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ผ้าผิวๆอย่างนี้เลยนะลูกค้ารอบอก 5456 ค่ะ อก 5456 ยาว 32 เป็นโพลีเอสเตอร์ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ค่ะ พิมพ์มาได้นะคะ รายการที่ 20 ราคา 80 บาท รายการที่ 20 ค่ะ เอาไป 80 บาท ต่อไปเดี๋ยวหาให้ชมอีก ต่อไปตัวนี้นะตัวนี้เป็นลายเสือลูกค้ายังไม่มีเจ้าของเลย ก็คือเป็นสายเดี่ยวข้างหนึ่งบ่สายเดี่ยวข้างหนึ่งแล้วก็มีแขนนะ คือเขาโชว์ไหล่แล้วมีแขนนะ อีกฝั่งหนึ่งปิดไหล่ค่ะ อันนี้คือแนวแฟชั่นนิสเลยนะคะ ลายแม่เสือสาวนะคุณลูกค้า ตัวนี้นะเป็นรายการที่ 21 รายการที่ 21 รายการที่ 21 รอบอกอยู่ที่ 5254 อก 5254 ยาว 28 เป็นคอตตอนผสมโพลีเอสเตอร์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่ 21 นะคะ ราคา 80 บาท รายการที่ 21 ราคา 80 บาท แล้วก็ตัวต่อไปตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของ ตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะ แต่เราวัดรอบอกแล้วก็คือตึงสุดของหน้าผ้าเนี้ยนะคะ รอบอกจะได้ 4244 คุณลูกค้า อก 4244 นะคะ ใส่ได้ป่ะเนาะ อก 4244 มันก็ดูน้อย แต่ว่าตรงนี้ก็คือตึงนะ น่าจะได้แหละ หุ่นเท่านาวใส่ได้นะเราคิดว่านะ ประมาณไซส์ L นะลูกค้า ขอสาวไซส์ L นะคะ ตัวนี้นะคะ รอบอกอยู่ที่ 4244 ยาว 26 เป็นโพลีเอสเตอร์ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์รายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 เอาไปแค่ 50 บาทพอ รายการที่ 22 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 23 ค่ะ คุณลูกค้ารายการที่ 23 รอบอกจะอยู่ที่ 3638 นะ อก 3638 คุณลูกค้าผ้ายืดได้อีกนะคะ ตัวนี้ความยาวจะอยู่ที่ 31 เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ ด้านหน้าสามารถผูกโบน่ารักตะมูตะมีแบบนี้ได้ นะลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะ พิมพ์รายการที่ 23 ค่ะ เอาไป 50 บาทพอ รายการที่ 23 50 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ คุณลูกค้าต่อไปไปกันรัวๆยาวๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 24 คุณลูกค้าตัวนี้ก็สวยนะคะ สวยแต่ยังไม่มีเจ้าของนะ เดี๋ยวนะขออนุญาตติดกระดุมให้น้องก่อนนะคะ รายการที่ 24 ไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ XL ค่ะ ตรงคอเขาผูกโบได้ด้วยนะ ขออนุญาตโน้ตไว้กันลืมนะคะ เนี่ยลดราคาแล้วนะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้ารอบอกจะอยู่ที่ 4648 ด้านหน้าอัดพีตีจีบเขาเรียกว่าอะไรตีจีบแบบนี้ คือไฮโซน่ะ ราคาก็ดีด้วยนะคะ ใส่ตามเสื้อไซส์ XL อก 4648 ยาว 27 เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ โอ้โอปากกาหล่นลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะ อันนี้คือเซลล์สุดแล้ว ลูกค้าพิมพ์มาได้เลยรายการที่ 24 ค่ะ ราคา 50 บาท รายการที่ 24 50 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ คุณลูกค้าเป็นรายการที่ 25 รายการที่ 25 นะ อกอยู่ที่ 44 2 นะ เดี๋ยวเราขอวัดหน่อย ผ้าเขายืดได้อีกนะ อก 44 2 ความยาว 23 เดี๋ยววัดอีกหน่อย อันนี้เหมาะสำหรับใส่ซับในเนาะ46ก็น่าใส่ได้นะโหคุณลูกค้าวัดผิดปะเนี่ยอก 42 44นะ อก 42 44 ยาว 23 อก 44 ยาว 23 อก 44 ยาว 23 ค่ะ เป็นผ้าไนล่อนนะคะ ผสมซิลผ้าไนล่อนผสมสเปนเด็กค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 25 เนาะ รายการที่ 25 นะ เอาไป 50 บาท รายการที่ 25 50 บาท เขาเป็นสีเขียวเด้อลูกค้า แล้วก็ผ้าดีมากนะคะ ราคานี้นะ เหมาะสมเอาไปใส่เล่นได้นะคะ ไม่ได้แบบน่าเกลียดเลยนะคะ ต่อไปคุณลูกค้า ตัวนี้นะ ตัวนี้อยู่กับนาวมาหลายศตวรรษ หลายทศวรรษ ตัวนี้เป็นรายการที่ 26 คุณลูกค้ารายการที่ 26 นะคะ ขอรอบอก 46 48 ค่ะ ยาว 28 เป็นโพลีเอสเตอร์นะคะ คุณลูกค้า ตัวนี้นะเป็นของ Face Cory นะคะ Face Cory ลูกค้าท่านใดที่ชอบค่ะ พิมพ์รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 เอาไปเลย 50 บาท รายการที่ 26 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 27 โอ้โห อันนี้ลดราคาไหม ไม่ลดนะ ลดไม่ได้นะ อันนี้คือสวยมาก รายการที่ 27 คุณลูกค้าขาตัวนี้นะคะ รอบอกอยู่ที่ 40 42 40 42 อีหลีบอ เดี๋ยววัดให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวลูกค้าจะบ่เชื่อว่าแมนบอแมนเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวเราขอดูก่อน ตึงตึงเป๊ะหน้าผ้าเลยนะ โอ้โห ได้แค่ 44 แค่นั้นแหละ เอาไป 40 42 นั่นแหละลูกค้า ตัวนี้เป็นของ Shein เด้อ นะ ตัวนี้เป็นรายการที่ 27 ค่ะ รายการที่ 27 อกอยู่ที่ 40 42 ความยาว 28 เป็นโพลีเอสเตอร์ สภาพสวยใหม่กริบนะคะ สภาพสวยใหม่กริบค่ะ ลูกค้าท่านใดชอบแล้วก็รับได้ ในความสวยงามของน้องนี้ พิมพ์มาได้เลย รายการที่ เท่าไหร่ล่ะนี่ รายการที่ 27 หนูเขียนไปเท่าไหร่ รายการที่ 27 นะคะ คุณลูกค้าตัวนี้เป็นรายการที่ 27 เอาไปเลย 80 บาท รายการที่ 27 80 บาทค่ะ นิดนึงนิดนึง ต่อไปนะ ต่อไปเป็นรายการที่ 28 คุณลูกค้ารายการที่ 28 ตัวนี้รอบอกจะอยู่ที่ 40 42 ค่ะ อก 40 42 ความยาว 27 นะคะ ผ้าเขายืดได้อีกนะคุณลูกค้า ตัวนี้คือมันใหญ่ไปสำหรับนาวนะ นาวก็เลยไม่ได้เก็บไว้ใส่เองนะ เดี๋ยวนาวขอวัดอีกหน่อย ประมาณ 40 42 เลยนะ อก 40 42 ยาว 27 ค่ะ ถ้าลูกค้าชอบตัวนี้ พิมพ์รายการที่ 28 ค่ะ เอาไปเลย 50 บาท รายการที่ 28 ค่ะ 50 บาทเด้อ 28 50 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 29 เดี๋ยวขอหาอีกหน่อยนะลูกค้าค่ะ เสื้อจะเริ่มหมดแล้วบอ รายการที่29คุณลูกค้าตัวนี้รายการที่29นะคะเป็นเสื้อยืดนะเอาไว้ใส่เล่นใส่นอนหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะอก 4446 ยาว 26 เป็นคอตตอนนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่29ค่ะเอาไป30 บาทพอรายการที่29 30 บาท ตัวนี้คือหลุดจองนะคะจองมาจะเป็นปีแล้วเนาะจองมาแล้วจะเป็นปีนะคะแต่ก็หายสาบสูญไปกับการจองลูกค้า นะลูกค้าท่านใดที่ชอบตัวนี้นะคะสีในกล้องมันอาจจะแบบว่าดูเหมือน drop นะลูกค้าแต่จริงๆน้องสีไม่ drop นะอันนี้สภาพโอเคเลยนะไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ L ลูกค้าที่ชอบพิมพ์รายการที่29รายการที่29เอาไป30 บาท นะคะแล้วก็ตัวต่อไปตัวสุดท้ายรายการที่30รายการที่30คุณลูกค้าตัวนี้รายการที่30นะคะเสื้อดีเวอร์นะคะ ตัวนี้รอบอก 4648 ความยาว 28 อก 4648 ยาว 28 ค่ะ ลูกค้าถ้าชอบตัวนี้นะคะพิมพ์มาได้เลยรายการที่30ราคา60 บาท โอ้ยโมแมนรายการที่30เอาพูดไปแล้วก็เอาไปเลยอะ รายการที่30ปิดท้ายไปเลยเอาไป50 บาท รายการที่30เอาไป50 บาทคุณลูกค้าค่ะ หมดแล้ววันนี้มีแค่นี้นะคะวันพรุ่งนี้ก็จะประมาณนี้อีกนะคะคุณลูกค้าชอบตัวไหนสามารถแจ้งรหัสสินค้ามาได้เลย1 ถึง 30นะคะจิ้มลิงก์ทักแชทหรือว่าจะโทรมา F ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะลงคลิปถ่ายเสร็จรีบลงคลิปให้คุณลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะเนาะค่าส่งกรณีที่คุณลูกค้าโอนเงินค่ะเริ่มต้นอยู่ที่40 บาทกรณีเก็บปลายทางค่าส่งเริ่มต้นที่50 บาทเพราะฉะนั้นต้องการให้ส่งแบบไหนแจ้งแม่ค้ามาได้เลยนะคะหลังจากจบคลิปนี้นะเดี๋ยวเราจะไปปิดออฟฟิศวันนี้เป็นเวรปิดกรรมคุณลูกค้ามีเวรปิดออฟฟิศนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้นาวด้วยวันนี้แม่ค้ามาในแบบหน้าสดนะคะหน้าสดก็คือสดแต่หน้าแต่ว่าทาปากนะเดี๋ยวจะแบบไม่สดใสนะคุณลูกค้าขานะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามค่ะเสาร์อาทิตย์จะเริ่มไลฟ์สดอีกทีหนึ่งนะขอบพระคุณลูกค้าค่ะสวัสดีค่ะ